ที่พำนักของแม่ ผมจะนินจาได้เปล่าวะ
ด่านอะไรอ่ะอ้วกหรือ
ที่พำนัก
ตาย
ไอ้เหี้ยลิ้น
ลิ้น โอ้โหเฮีย
เอาด่านนี้ด้วยสวย ยาเยอะ
ผัวเอ็ดแม่ผัวกูแล้ว
ด่านมันก็กว้างอยู่มันก็เล่นยาก
วิ เอ็ดแม่
เงียบหรอ
กู โดดมาแบบไม่มีรอยเท้าด้วยนะ
ใช่อยู่เงียบปะ
อยู่เงียบด้วย
จริงเหรอ
เฮียเฟดออกตามมาตีพัวเลยอ่ะ
จริง เจอของจริงเหรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้
โปรหรอมา
หมายตึงไงตัวตึง
ตัวตึงฝั่งจีน
กูไม่มี
ไม่มีแทงหลัง
ไม่แทงไม่มี อะไรทั้งนั้น
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย กูพับเลย
กูไปก่อน
เอาสามว่ะยี่ปั่นนะแยกปั่นนะ
นี่มันมาถูกเหรอเนี่ย นอนไม้มันมาถูกเหรอเนี่ย
เอาแล้ว
ไอสัตว์กูไลท์
ไปไม่รู้ทันไหม ทันเว้ย เดี๋ยวส่องให้ทีนึง
สองยาวเลย
บอด
ส่องเลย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 
ไม่ต้องกี่ยาวเลยเว้ย
ไม่ได้ละ ปวนเสียงอะ
ฉีกไปฉีกไปอย่างนี้ฉีกไปฉีกไปกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่ใกล้ๆนั่นแหละอยู่เงียบ
โดนให้กูโดนให้กูโดนให้กูโดนให้
สวยสวย
แม่นดิหมดแม่นเลยสัตว์
ไม่เอากู ไม่เอากูไม่เอากู ถ้าเจอคือไม่ใช่อ่ะถ้าฮิวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์อยู่กับกูมันฟ้า
สวยคือเปิร์กลีออนคือมันไม่ได้ยินอะไรเลยเว้ยตอนฮิวอ่ะ สักนิดเดียว
ยิงไปแล้ว
คือออร่าคือออร่า กูไปก่อน
ปั่นมันใหญ่ อยู่กับผมนะ โอ้ยัดเลยเฮีย
ได้เหมือนยัด
โหไม่ทัน
เสาขาวเสาขาวดีอยู่
จิตดีกำลังวิ่งมา
เราหากัน
เฮ้
ไปสองไปสองไปสอง
ดิ้นเลยเหรอ่ะ
ดิ้นเลยดิ
เอ้ยอยู่กับผม
ปัง
เจอป่ะเฮีย
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค ไอ้สัตว์ลากไปบ้านฟ้า
ไรป่ะ
ลากไปเล่นเครื่องติดอ่ะลากไปเล่นเครื่องติดอ่ะสวย
หลุดไปมา ไปไหนไม่รู้
เหมือนเดินหากู
ไม่ได้ตาม
เดินหากู ตายล่าง
เจอเหรอ
เล่นล่างนะเล่นล่างนะเล่นล่างนะ
ไม่เจอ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 
สวยสวย
ควรเสียงฮะ
เฮ้ยมาหาผม
เล่นล่างพี่เติ้ง
ไม่ได้ไปไม่ทัน
มาบน
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
เดี๋ยวไปตรงบูนอ่ะ ไม่เอาแล้วนะ ทิ้งทิ้งทิ้งตีแล้วก็ทิ้ง
ไปไหนอะหันหน้าไปไหน
หันหน้าไปทางไปเครื่อง ไปลงไปแล้วพี่เครื่อง
เดี๋ยวไปช่วยให้
ป๊อป เห็นกู
มาโทมัสมาดึงแล้วพี่
โทมัสมาโทมัสมา
โทมัสไปก่อน
บูนเว้ยบูนเว้ย
เจอกูจุกเด็กไอสัตว์
อันนี้เราอยู่ซ้ายใช่ปะ ซ้ายบน
ใช่ใช่ บูนขวา
เจอกูจุกเด็กหน่อย มาดิ
มันไม่ไล่พี่อะเด็ก
เฮ้ยมันเอามึง
เตย่า
สายล่างพี่ย่า
โทมัส
เอาเตย่าเอาสายล่างให้หน่อยเตย่าสายล่าง
สายล่างยังเนี่ย
กูมีแทง
ด้วยนะ
ได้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 
หลังกูมีแทงหลังอะโทมัสมันเอามึงกูมีแทงหลัง
เอากูอยู่แล้ว
เออ
สวยจัง
ระวังล้มระวังล้มมันสโนต่อ
สโนสโนสโน อุ้ยเฮียช็อตนี้โอ้โหมันจะหลอก
มึงเสาขาวยัง
ขาวขาวยาขาวขาวหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยมาอุ้มผม
ของกูแล้ว
ตรงไม้
เออเออเออ
เติ้งอ่ะกูมีลุกกูมีลุก
เฮ้ยเจอพี่เอกเจอ
ใช่เหรอกูรู้ก่อนครับ
ปั่นเลยปั่นเลยกูมีลุกกูมีลุกกู
เจอกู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 
ว่าโอเคโอเคโอเคมัน
มีลุก
สวยสวยสวย
เสร็จอยู่แล้ว
ปั่นเลย
กลับมาอุ้มผม อุ้มจริง
บ้านใหญ่แต่ย่าบ้านใหญ่ แต่ย่ามันสามารถใหญ่เดี๋ยวกูวิ่งไปหาโทมัสโทมัสเจอกูตรงเครื่องล่างกลางก็ได้
ได้ได้ได้
เอาเดี๋ยวเครื่องติดใช่ปะ
เออ
มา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 
ไอ้แต่ย่าเนียนเนียนเนียนเราไปช่วยมันป๊อปบ้านใหญ่มันมีทึบเครื่องออร่านะ
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ทืบเจอผม
โอ้ยเฮียมันเจอตลอดเลยวะ
กลับไปเฝ้าเดี๋ยวรอดึงให้มันยังไม่ป๊อปนะ
โทมัสปั่นซ้าย
อุ้มกูเสาขาว
อุ้ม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 
ซ้ายบ้านใหญ่แล้วก็ขวาเหรอ
ฟรีมั้ง
ซ้ายบนซ้ายกลางบ้านใหญ่
มันใหญ่ มันใหญ่หมดแล้วมันใหญ่หมดแล้ว
ซ้ายบนซ้ายกลางบ้านใหญ่มึงไปซ้ายกลางก็ได้เดี๋ยวกูมาฮิวเติ้งบ้านฟ้า
เอ้ยไม่ไม่ไม่พี่มาบ้านฟ้าซ้ำผมซ้ำผม มันหาอยู่อ่ะมันหาไม่เจอมันหาอยู่บ้านฟ้า
มาดึงกูดิ
เฮ้ย แล้วทำไมถึงมาหากูวะ
เอาเจอพี่เหรอ เดี๋ยวผมพับไม้นะพี่
พับเลยพับเลยพี่อยู่ใต้เบสเมนต์แล้ว
เป็นดักพี่อ่ะ
กลับไปเถอะ
ยังไงกูก็ต้องปั่น
พี่อยู่บ้านฟ้าปะ
มึงไปช่วยโทมัสมึงไปช่วยโทมัส
เออปั่นเลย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 
เออโทมัสมึงปั่นอย่างเดียวเลย
กลับมาบ้านฟ้ากลับมาบ้านฟ้าพี่กลับมาบ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
พี่อยู่ใต้ดินเลย basement เลยบ้านฟ้า
ตกก็ต้องตกเว้ย
ได้ปล่อยตกเฟสเลยมึงปั่นเลย
ผมให้มันแทงหลังเลยนะผมต้องตายแล้ววะเดี๋ยวผม
บ้านฟ้ามีเซฟไว้ เก่งมีแลกเลือดเหรอ
โอ้ยเชี่ย
สัตว์
ไม่มี
แม่แทงไม่โดนเลย
ใช่ใช่แทงไม่โดน
ช่วยได้ปะ
ช่วยได้
กูว่ามาหากูตรง
ไปหามึงเลย
ป่วย
คือไม่ใช่ใช่ดิ่งไปเลย
เหี้ยกูว่าใช่กูว่าแฮกไอ้เหี้ยน่ะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ The Spirit
กลัวเลยกูบอกให้ สภาพเหี้ยนี่
อีพิกเหรอ
ไม่อะ stream ไม่อะมั้ง มันก็มีเชิงอยู่
เครื่องมึงอยู่ไหนนะสมัต
เป็นตามจริง
สายกลาง
น่าจะโดนป๊อปไปแล้วด้วยโทมัสอะปั่นเลยเนี่ย
แล้ว
มันรู้นะ
ใช่จอดที่นี่กูอะ ของจริงจัดกูใช้ไลท์โดดเงียบโดดเงียบแล้วก็เต้นกันหน่อยอะวิ่งไปฮิวไม่มีเสียงอะไอสัตว์เฟดปั๊บออกเฟดซัดกูปักเลย
กูว่าไม่ใช่เลยว่ะจริงๆ เปลี่ยนไปบ้านใหญ่เลยเนี่ย
ไปเครื่องสองคนมุ่งมองไป
ฝืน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 ยัง
ป่วย
สองคน
ไงก็ต้องฝืนว่ะ
ไม่ใช่เลย เก่งเหี้ยเลยไม่มีเก่งหรอก
เนี่ยเหรอ
เสร็จเอาให้เสร็จ
เสร็จอยู่มั้ง
มึงโดนตีมึงวิ่งไปเลย ไปเลยไปเอาไป สวยแล้ว เปกกลับไปนะแยกนะ
ไปกลับไปกลับไป
เออ
เข้าตู้
ไอเข้า
แยกแยก
เข้าตู้เข้าตู้
ตู้ไอเซย่ามเข้าตู้ได้นะ
ผมไม่ทันแล้ว
ทำให้ตู้ซวย
อยู่กูอยู่กู มีตายากอยู่
เอาเฮียกูไม่ได้โพส เฮียตายยากไงมันออกเฟดพัวมึง สวย
สวยเว้ย
กลับว่ากลับ ปะ
กลับ
ไปวัดไปไป
กลับกลับ
กลับกลับกลับ
เลยไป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 เลย
ไปเลยครับ
เปิดอยู่กูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
ไป เซย่าเปิดตู้ไปเลยเปิดตู้ไปเลย ไอ้ตรงนั้นวิ่งอ้อมไปสายล่างวิ่งอ้อมไปสายล่างวิ่งอ้อมไปเลยไปออกสายล่าง
ตรงนี้ตรงไหนวะ
วิ่งอ้อมไป ยาวๆเลย
ข้างล่าง เชี่ยไอ้สมาร์ทมึงต้องมามึงต้องมาแตะวะไม่งั้นกูล้ม
วิ่งยาวๆไปเลยวิ่งยาวๆไปเลย เฟดไปหามึงเลยนะไอ้โทมัส
โอ้เชี่ยไม่งั้นกูล้มกูต้องโพส
ไอ้เซย่าวิ่งอ้อมมาเซย่าวิ่งอ้อมมาให้มันเจอโทมัสตรงนั้นแหละ เฮ้ยมึงใจเอกกันนั้นอะ
ถูกไม่เสร็จ
อุ้ยเจอกัน
โอ้ มันเอากู อ่ะ
วัดใจไปช่วย
ไอ้โทมัสเปิดตูถ้ามันไล่เซย่า
ไม่เอาไม่เอามันไล่สมาร์ท
ไปยาก
ผ่าน กลับไป
ไอ้เหี้ยเซย่าช่วยกูเซย่าล้ม
ไม่ล้มช่วยฐาน
มึงโคบเลยมึงโคบเลยโทมัส ช่วยทันมันจะล้มมาเดี๋ยวมันติดไอ้แผลลึกอะ
ทานทานกดชิปกูกดชิปนี่ไงไอ้สัตว์
เนี่ย <laughs>
อุ้มอุ้มอุ้มประตูแม่ง80 แล้ว
อุ้มว่ะ เก้าเก้า
เสร็จรอดแล้วรอดสองรอดสองไงก็รอดสอง
เอา เปลี่ยนไปแล้ว
ประตู95แล้ว พี่เอกเปิดนะกูตายยากฮะ
เสร็จเหรอวะเหี้ย ตึงจัดเลยสัตว์
ห่วยคือตึงอ่ะอันนี้คือเต็มที่แล้วอ่ะได้แค่นี้อ่ะ
ตึงยิบหาย
บอกเลยว่าตึงจริงอ่ะ ไอ้เหี้ย add-on แข่งอ่ะตัวแข่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยตึงจัดเลยนะ
ตึงเนี่ยเหี้ยก็ตึงเลย <laughs> ตึงจัดเก่งไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยสัตว์
โหด โหด โหดจัดเลยสัตว์
เก่งจัด